สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรง ไล่ย้อนไทม์ไลน์ก่อนว่าที่สามีจั๊กจั่นตัดสินใจฟ้องนกอุษณีย์ช่วงเวลาพักใหญ่ๆที่ผ่านมาชื่อของดาราสาวนกอุษณีย์กลับมาเป็นที่สนใจและจับตามองอีกครั้ง สืบเนื่องจากข่าวคราวโลกสองใบของเควัฒนา ว่าที่เจ้าบ่าวเพื่อนซี้ของเธอ อย่างจั๊กจั่นอคัมย์สิริ ดังนกโพสต์แชทที่อ้างว่าเป็นตาลแฟนสาวโลกใบที่สองของเค ลงโซเชียลก่อนตัดสินใจลบ และสุดท้ายแล้วก็มีการพิสูจน์ตามมาว่าเรื่องทั้งหมดลวงโลก เป็นเท็จทั้งเพ และมีการเมคขึ้นมาจากอดีตผู้จัดการของจั๊กจั่นซึ่งดูแลกันมานานกว่า 15 ปีทำให้นกได้ทำการไลฟ์สดชี้แจงเรื่องราวทั้งหมดขอโทษจั๊กจั่นบอกทำไปเพราะเป็นห่วงเพื่อน ก่อนจะไปเปิดใจกับรายการดังเพื่อชี้แจงและขอโทษจั๊กจั่นอีกครั้ง อย่างไรก็ตามนกกลับไม่เอ่ยปากขอโทษฝั่งของเควัฒนา โดยบอกว่าขอโฟกัสที่จั๊กจั่นเท่านั้น แม้สุดท้ายเจ้าตัวจะออกปากขอโทษไป แต่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของชาวเน็ตตามมาว่า เหมือนขอโทษแบบไม่เต็มใจทำให้ล่าสุดฝ่ายของจั๊กจั่นว่าที่สามีและทนายนิด้าได้เดินหน้าฟ้องร้องดำเนินคดีกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเรื่องนี้ทั้งหมด เรียกค่าเสียหายกว่า 10 ล้านบาท โดยมีชื่อของนกอุษณีย์เป็นหนึ่งในคนที่ฝั่งของเควัฒนาฟ้องร้องด้วย ในขณะที่นกอุษณีย์เปิดเผยผ่านผู้จัดการส่วนตัวถึงเรื่องนี้ว่า ตอนนี้ยังไม่ได้คุยอะไรกัน เพราะยังไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เขาจะฟ้องอะไร ต้องรอดูว่าถ้าจะฟ้อง เขาจะฟ้องเรื่องอะไร นกไม่ตื่นเต้นไม่เครียดอะไร เราแค่รอดูท่าที แต่อาจจะไม่มีอะไร ไม่เกิดอะไรขึ้นก็ได้ เราได้คุยกับนกตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เขาก็เฉยๆ สิ่งที่เขาขอโทษจันเขาก็ขอโทษแล้ว ส่วนเรื่องที่เคจะฟ้องก็ฟ้องมา ส่วนทนายนิด้าทนายความของจั๊กจั่นเปิดเผยผ่านคลับเฮาส์ถึงเรื่องนี้ระบุ สาเหตุที่ฟ้องเพราะเคเสียหายชัดเจน ทั้งโพสต์ทั้งสัมภาษณ์ ไม่รู้ว่านกทำเพื่ออะไร แต่ความเสียหายมันเกิดขึ้นแล้ว การไปออกรายการก็ไม่ใช่การขอโทษอะไรจริงจัง บอกว่าขอโทษแล้วกันเหมือนเป็นการขอโทษแบบ save ตัวเอง ไม่ใช่การเยียวยาที่จะทำให้สถานการณ์มันดีขึ้น ศาลก็ดูออกนะว่าคุณสำนึกผิดจริงหรือเปล่า ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันทำให้คุณถูกดำเนินคดี ทั้งประเทศเขารู้หมดแล้วว่าเรื่องของตาลเป็นเรื่องโกหก แต่นกก็ยังคงไม่ลบโพสต์เหมือนเดิม ยังโลกสวยอยู่ ก็ต้องไปดูว่านกจะยังไปโลกสวยหน้าศาลหรือเปล่า เหยื่อที่ได้รับความเสียหายโดยเฉพาะคุณเคที่เป็นนักธุรกิจ จะต้องมีภาพลักษณ์ที่คนไว้ใจ เชื่อใจนับถือ แต่กลายเป็นภาพลักษณ์คุณเคดูเหมือนเป็นคนปิ้นป้อน และเมื่อความผิดมันสำเร็จไปแล้ว ความเสียหายเกิดขึ้นแล้ว และขาดการเยียวยาทั้งที่มีโอกาสมากมาย สุดท้ายก็ต้องฟ้อง สำหรับนกอุษณีย์เกิดเมื่อวันที่ 24 มกราคม 2525 เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการได้รับรางวัลมิสป๊อปปูล่าโหวตจากการประกวดมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์ส 2548 มีผลงานการแสดงเด่นๆ ภายใต้สังกัดช่องเจ็ดสี ส่วนมากรับบทนางร้าย ชีวิตส่วนตัวเคยคบหากับนักแสดงหนุ่มวีรภาพ สุภาพไพบูลย์แต่ได้เลิกลากันไป ปัจจุบันกำลังคบหาดูใจกับแจ็คเทมัส แฟนหนุ่มชาวอเมริกัน